สวัสดีครับตู้ลำเยียผมนายฟัตเตอร์เองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีคลิปมวยปล้ำแต่อย่างใดนะฮะ แต่จะทำคลิป vlog นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปตัดผมนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมจะเปิดเทอมกันแล้วนะฮะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไปเรียนเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเปิดพร้อมกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวที่ผมจะไปตัดเนี่ยมันเป็นร้านเพื่อนของผมเองนะครับ เพื่อนนี่เป็นช่างตัดผมนะครับ เดี๋ยวว่าทรงที่จะไปตัดเนี่ยมันเป็นทรงอะไรนะครับ เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน see you
คนไหนสัตว์
ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปร้านเพื่อนนะจ๊ะ นะครับ นี่ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาเพื่อนของเรานะครับผม เราอยู่กันกับ บิ๊กแล้วก็บีมนะฮะ เป็นคนที่พาผมมาตัดผมนั่นเอง แล้วก็เป็นคนเลี้ยงค่าตัดผมผมด้วยนะครับ
ใครเลี้ยงมึง
เอ้า โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าหน้าตาร้านเป็นยังไงนะฮะ
เกมอ่ะ
ร้านเกมก่อนแล้วค่อยตัดผม
นี่ไงร้านอ่ะ
คนละเจ้า <laughs>
แล้วของเฮีย
เดี๋ยวไปตัดอีกร้านหนึ่งหักหน้าไอ้แมนเลยนะ
ปิดร้านยังวะ
ปิดแล้ว ทำไมปิดนี่ไอ้นี่เลยนะ นี่ครับ ร้านตัดผมเพื่อนผมเอง นี่
อ๋อ
สวัสดีครับเพื่อนแมน
อ้าวบอกไอ้โดนน้องมาเฉยเลย
ไอโดนไม่มาแล้ว นี่ครับ หน้าตาของช่างเป็นอย่างนี้นะฮะ
ก็รั่วเลยครับผม
โอ้
อัดคลิปเฉย
ใช่ครับถ่ายคลิปด้วย อันนี้เป็นช่างตัดมาตั้ง
ลงไหนนะครับ
ลง YouTube ครับผม อันนี้ก็เป็นช่างถ่าย
ไปทางไหนบอกผมด้วยนะครับ
ครับผมนี่
ไม่ใช่
ฮะ
ด้วย แม่โคนได้ป่าวะตัดผม
ครับ
โคนตัดให้ได้ป่าวะ
ได้
แต่ตังค์ไม่พอเนี่ยเดี๋ยวจ่ายให้บังเลย
นี่
เฮ้ยน้ำ ใครมาซื้อมา
นี่ไงไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เอา
ในช่วงเวลา
นี่แหละครับเดี๋ยวเราจะมาตัดผมกันแล้วนะหัวที่หนึ่ง
ไอ้
อะไรอ่ะ
แม่งขาวเกิน
กล้องแม่งหลอกแต่จริงดำนะทุกคน
ขาวเกิน
นี่
โอ้ยเห็นหน้าช่างนี่จะตกใจครับ
เอา ลง แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นเขียงแล้วนะครับเตรียมตัว ตัดผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นทรงอะไรนะครับให้ช่างเลือกให้เลยว่าตัดกับช่างบ่อยเหลือเกิน
ทำอะไรครับผม
นี่คือวิธีการลงแป้งของที่ร้านนะฮะเวลาเราจะกันตะโกนอะไรเราต้องแบบปะแป้งมาก่อนนะครับผม ปะไม่ให้มันคันนะครับเหงื่อเราจะได้ไม่นี่นะครับผม เฮ้ยหุ่นยิ้มนี่โอ้โหแป้งเข้าปากหมดเนี่ยครับผม เราจะชโลมให้ทั่วหัวเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปชุบแป้งทอดนะ นี่เริ่มหมดแล้วแม่งหมดไว้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดีมากเลยครับผม
ชโลมไม่ทั่วแล้วครับ
ทีนี้ผมงอกก็เต็มหัวแล้ว ไม่ต้องมีนิดเดียวแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับ
โดนแกล้งครับน้อง
แม่งนี่แป้งไม่หกอ่ะ หัวร้อนครับหัวร้อน วิธี ลงแป้งร้านผมมาแล้วก็ย้อมผมไปด้วยนะในตัว
โอเคไหมครับ
ครับ
ไม่ไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นนะเราเนี่ย
ทำไมในกล้องมันขาว
บ้างครับ
ที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
โอ้โหกว่าจะตัด ดึก ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังกลับบ้าน คลิปนี้ก็เท่านี้แหละ เจอกัน
เดี๋ยวให้ถ่าย